แต่ไม่รู้จะเดินต่อยังไง ผ่านมาตั้งหลายปีนะจนมาเจอหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลสอนให้ดูจิตหลวงพ่อก็เลย หัดดูจิตนะทีแรกหัดดูจิตจิตอยู่ที่ไหน เราไม่รู้จักจิตจิตอยู่ที่ไหนจิตต้องอยู่ในกาย นะเพราะงั้นต่อไปนี้การทำกรรมฐานของเราจะไม่เกินร่างกายออกไปจะรู้อยู่ในกายนี้แหละ แล้วดูซิจิตอยู่ตรงไหนในกายอยู่ที่ผมหรือเปล่านะกำหนดลงไปนะผมก็หายไปเลยนะ กำหนดหนังศีรษะหายฮะดูหัวหัวขาดดูหายไปหมดทั้งตัวเงี้ย ไม่เห็นมีจิตเลย จิตอยู่ในร่างกายแต่ไม่อยู่ในส่วนใดของร่างกาย นะเนี่ยได้ความรู้ตัวนี้ขึ้นมา หรือจิตอยู่ในเวทนานะถ้าทำจิตให้มีความสุขขึ้นมาแล้วดูลงไปความสุขก็ดับไม่เห็นมีจิตผุดขึ้นมานะ หรือจิตอยู่ในความคิดนะ ก็สงสัยจิตในความคิดหลวงพ่อจงใจคิดนะ พุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห้วงมหันนบเนี่ยคิดประโยคนี้ขึ้นมา นั้นเห็นกระแสความคิดนั้นไหลขึ้นมาจากความว่างกลางอกนะนะกระแสความคิดมันผุดขึ้นมา แล้วมันก็ดับไปในความว่างเกิดจากว่างดับไปในว่าง ทันทีที่เห็นกระแสของความคิดนะแล้วมันดับสะบั้นลงไปนะ ตัวรู้เกิดขึ้นทันที อย่างที่หลวงพ่อมาสอนพวกเรานะไม่ใช่มั่วนะ หลวงพ่อบอกว่าเวลาให้เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งพอจิตหลงไปคิดให้รู้ว่าจิตหลงไปคิดแค่นี้พอละ นะ ทันทีที่รู้ว่าจิตคิดนะจิตคิดมันดับจิตรู้มันเกิดนะ พอได้จิตรู้ตัวนี้มานะเฮ้ยไอ้ตัวนี้ได้มาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะ ทำมาทีแรกนั่งสมาธิมานะแล้วมันได้ตัวรู้ขึ้นมา แล้วพอมาหัดแยกขันธ์ไปดูไปเรื่อยๆนะมันก็มาได้ตัวรู้เหมือนกันตัวเดียวกันแหละนะ เลยคิดว่าต้องเฝ้าอยู่ที่ตัวรู้นะเฝ้าไว้ไม่ให้คลาดสายตา แล้วก็ไปบอกหลวงปู่ดูลนะจิตมันวิจิตรพิสดาร แต่ตอนนี้ผมสามารถรู้เท่าทันนะความปรุงทั้งหลายไม่เอาแล้วเข้ามาหยุดอยู่ที่ตัวรู้อันเดียว หลวงปู่บอกทำผิดแล้ว จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งไปทำถ้าจิตไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งว่างๆอยู่เฉยๆไปติดว่างอ่ะนะไปทำใหม่ ทำผิดแล้วไปทำใหม่ เนี่ยครูบาอาจารย์รุ่นก่อนนะโหดมากนะไม่บอกเราผิดยังไง นะไม่บอกเราว่าจะแก้ยังไง พูดอยู่อย่างเดียวไปทำเอา นะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ทำไม่ได้อยู่งั้นแหละแต่ถ้าเรา อดทนนะ อดทนต่อคำสั่งสอนนะถ้าให้ทำหลวงพ่อก็ไปทำ เอ๊ะท่านบอกว่าเราไปทำจิตนิ่งๆเนี่ยผิด ทำไมมันผิดนะก็เราดูจิตอยู่ ก็เลยนึกได้ท่านบอกว่าจิตมันมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งเราไปดูซะมันไม่คิดนึกปรุงแต่งอันนี้คือการแทรกแซงจิตนะ ต่อไปเนี่ยจิตเป็นยังไงจะรู้ว่าเป็นอย่างนั้น เหมือนดูละครเลยนะเหมือนดูละครเลย ตัวละครในเวทีที่เรียกว่าจิตเราเนี่ย มีทั้งพระเอกมีทั้งผู้ร้ายมีนางเอกมีตัวอิจฉานะ มีบทสุขบททุกข์เดี๋ยวบทหัวเราะบทร้องไห้บทเฉยเฉยบทเบื่อบทเซ็งนะบทโลภโกรธหลงอะไรเนี่ย มันเหมือนละครเลยนะ แต่ไม่ต้องไปดูละครที่ไหนนะดูรู้ดูอยู่ที่ใจเราเนี่ย มันมีละครแสดงอยู่มีตัวละครตั้งเยอะแยะนะ ตัวละครตั้งหลายสิบตัวแสดงอยู่ที่ใจเราเนี่ย ทั้งตัวดีตัวชั่วตัวสุขตัวทุกข์ตัวเฉยตัวไม่ดีตัวไม่ชั่ว สารพัดที่จะแสดงขึ้นมา แต่ตัวละครทุกตัวที่แสดงขึ้นมาในใจเรามีลักษณะร่วมกัน นะ ตัวสุขเกิดขึ้น อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ ตัวทุกข์เกิดขึ้นอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับนะตัวอิจฉาเกิดขึ้นอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ ตัวกังวลเกิดขึ้นอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับเห็นไหมเนี่ยเราเฝ้าดูใจของเรานะเหมือนเราดูละครอ่ะ เราเห็นตัวละครนะแสดงบทบาทออกมาแล้วทุกตัว เมื่อแสดงบทบาทไปช่วงหนึ่งทุกตัวก็ต้องหายไปเข้าลงไป นะ ตรงนั้นแหละพอหลวงพ่อก็หัดดูไปเรื่อยๆนะ เห็นมันเกิดดับเกิดดับนะสุขเกิด จิตที่สุขเกิดแล้วจิตที่สุขก็ดับไปพร้อมกับความสุข จิตที่ทุกข์เกิดแล้วจิตที่ทุกข์ก็ดับไปพร้อมกับความทุกข์เกิดดับไปด้วยกันนะระหว่างจิตกับสุขกับทุกข์กับดีกับชั่วมันเกิดดับด้วยกันนะเกิดด้วยกันดับด้วยกัน ทำงานร่วมกัน เนี่ยพอเรารู้รู้รู้ลงไปนะถึงจุดหนึ่งมันปิ๊งขึ้นมาเลยนะปัญญามันเกิดเห็นไหมปัญญาเวลาเกิดนะเกิดชั่วขณะจิตเดียว